ถึงหน้างานแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เกกับแม่เนตรไปเข้าห้องน้ำมากค่ะ
ไม่เห็นมาเพื่อนซุ่มมันขายลูกโป่งเถอะซุ่ม
ไอ้ลูกโป่งก็ตรงนี้ เจ๊กอีหยังว่ามัน
ไปเขาไปเขาเซเว่นสันนี่ บันนี้ซื้อขนมสามสี่อย่างขนมขวดหนึ่งมันบ่ใส่ถุงให้แม่
อืม
แม่เลี้ยงห่อใส่นี่มาแม่พี่น้อง
เขาว่าบ้านนอก เขารักโลกร้อน
บ่ให้ถุงเฮาแม่
สามบาทก็สิซื้อกันบ่
สามารถไก่ซื้อคันว่ารับถุงแม่ค้านั่น
เอออันนี้เขาบ่ถามเล่นบ่
โอ้ถามเขาว่าเขาสู้ให้เอ้านี่ว่าแล้วแล้วคนนั้น แต่ราคาพัน
บ่มันหน่อยมันหน่อยเขาเลยบ่เอาใส่ถุงให้
เอ๊ะ สามมันก็บ่หน่อยได้ยาวพี่
มันสามารถถือได้จังซี่แหมแม่
มันอุญุอยู่เด้
เขาก็เลยบ่ให้เฮาอันนี้
ใส่หลักคุณออดอ่ะ
เดี๋ยวเราถอดเกือบกัน
ฉันเราถอดเกลือแสดงว่าเราอยู่เด้
อยู่ เปิดเบิ่ง แม่ชวนมาอยู่ เอาแล้วพี่จะนอนไหนอ่ะ
มาอยู่เหรอ ให้ออดนอน
เอาจะไปนอนไหนอ่ะ
นอน
เอา คือดีแท้
มาเอาสัมภาระ
ตั้งพี่
ก็เปิดก็ออกยาว
เอาเปิดทางพี่
อะ
เอาเปิดทางพี่
แล้วมีบอก
โอ้ยเศร้าเล่นเป็นตัวโกงจ้ะ
ขึ้นอยู่สู้มือ
ไปเป็นแม่พญา พี่น้องเกจะพาพี่น้องเอาเบิ่งอันนี้ นี่แหละชีวิตหมอลำ พี่น้องขาเบิ่งดูแต่สิมานอนตากแดดอยู่จังสี่เด้บัดนี้เบิ่งดู โอ้ยไปตัดอ้อยทางไหนนอนจ้า สิพากันไปตัดอ้อยทางใด ป้าสิเปรียวผัวฝรั่งบ่ลูก นี่นอนตากแดดพี่น้อง
ตาแดดเอาผิวรถแม่ว่าเป็นว่าฝรั่ง
ยับได้เลย
เออแต่เรียกตัวให้บ้างดู ชีวิตหมอลำค่ะพี่น้อง นี่แหละถ้าถ้าเราไม่มีญาติไม่มีพี่ไม่มีพี่น้องเขาก็จะมานอนกันอยู่แบบนี้นะคะ เออไปตัดอ้อยบึงกาฬเมืองกาญบ่คะ อาบน้ำไปน่ะ เมื่อคืนนี่ไหม ว้า
เขาเปล่าหลายไปเรื่อยไปเลย
ไอ้นั่นรับงานติคุณน่ะนั่งอยู่ข้างทางคุณน่ะ มีอันนี้คือนอนอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาละฮะเธอแดดไล่เดี๋ยวนี้
เจรกระตากแดดลูกจ้า
มี
ส่งเย้ารถบัส
อุ้ยแก้วใครเนี่ย น่ารักจังเลยน่ารักน่าขโมย อุ้ยเขาไปซื้อไซเนี่ย ฮะเขาไปซื้อไซนี่
จะคือกันเอง
อุ้ย น่ารักน่าขโมย ป้าดเอาหอดไดโนเสาร์มานำ คุณน่ะ พี่น้องเอ้ยชีวิตหมอลำเป็นจังซี่ล่ะค่ะ ปิ่นเธอไปไหนปิ่นเธอจะไปไหนน่ะ สำรวจตรวจสอบอะไร รับงานเหรอ รับงานเหรอ ไปอาลาดพี่น้อง อันนี้คือมาครบทุกคันแล้วใช่ไหมหนู ฮะ มาครบทุกคันแล้วใช่ไหม
รถบัสสี่ครับ
รถบัสกี่คัน เอานี่สินอนตากแดดอีหลีนี่เตี่ย
บ่มีหมอง
โอ้ยอย่าว่าถ่อพุ่นแม่ต้นไม้แม่ พุ่นน่ะฟังพุ่นน่ะ
<coughs> มันไม่กระจกมาละ
เว้
อย่าว่าอะไร
ย ผู้ใดสิมาไล่อีหยัง มันฮ้อนกระโดยอย่ามานอนตากแดดอยู่ จั่วสิคำ
พิจารณา
คุณแม่หนูหมองต้นไม้พุ่นแม่พากันไปนอนต้นไม้ไป แม่ <laughs> อีดาดาวะเดี๋ยวล่างอยู่ มี แต่นั้นไม่เม่นเม่น แต่นั้น <laughs> หนามันบ่ล่างเลยน่ะน่ะ ไงพี่หลอกเอ้ยมึงดู <laughs> วันนั้นตีก็จะไปผูกเปนอน <laughs> มาเด้อค่ะพี่น้องมื้อแลงมามวนน้ำกันเด้อค่ะ สถานที่บรรยากาศดีมากเลย รถบัสสี่คันมาถึงแล้วนะคะ เบิ่งสภาพนี่นางแบกไดโนเสาร์มา เอาแม่เนียดไปไหนอะ แม่เนียดไปไหนอะ เธอไม่ต้องมามองหน้าฉันเธอเอาหางเธอออกจากขาฉันเลย ฉันจะไปอุดในรูแล้วฉันจะไปเข้ารูแล้ว เธอเหยียดขาได้เลย
เสียงดัง
เอ้าเธอบอกว่าอะไร
ไม่ต้องปลุกไม่ต้องอะไรไม่ต้อง
ไม่มีใครปลุกเลย
เสียงดังครับ
นอนไป พุย เราได้รูอยู่แล้ว
ยาวมันเข้าในเลย
พี่น้อง อันนี้คือทำลับ ทำลับ
ออดล่ะ ออดมาเอาค่าน้ำมัน
เอาเข้าไปให้หน่อย